ต้องบอกเลยนะครับว่ารถที่มาอยู่นี่นะครับผมค่อนข้างจะสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าหยังเพราะว่าผมไปเฮ็ดงานเมื่อปีบ่ค่อยได้เข้าบ้านนะครับผมต้องเช็ครถให้เต็มร้อยตลอด แล้วก็งานโคกหนองนาเป็นงานที่จะบอกว่าเร่งเร่งตลอดเวลานะครับผมเร่งตลอดเวลาคือมาเฮ็ดงานเบิดมื้อเบิดคืนนะครับผมถ้ารถบ่สมบูรณ์ถ้ารถบ่ดีก็เฮ็ดให้งานเฮาช้าหรือว่าเสียโอกาสในงานอื่นๆนะครับผมตอนนี้ก็กำลังนะครับอ่าเขาเอิ้นว่าคว้านนะครับผมคว้านโคนบูมนะครับผมเป็นตัวที่เฮ็ดยากนะครับตัวนี้ โดยช่างจอร์จสุรินทร์หัวกระใส่บริการเพิ่นเทื่อแรกนะครับผมก่อนหน้านี้ก็หลายสร้างมาแล้วล่ะ <laughs> ทำคันนี้กี่วันแล้วนะครับช่างทำคันนี้ อาทิตย์หนึ่งเลยไปเนาะบ่ฮอดบ่
ประมาณหาหาหมื่น
ห้าวันนะครับผมทุกจุดนะครับผมทุกจุดที่เป็นสลักที่เป็นบูธผมทำทุกจุดเลยนะครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สองเครื่องบูธ
เออสิบเอ็ดสิบสองสิบสองจุดนะครับผมแน่นเปี้ยนะครับผมแน่นเปี้ยเป็นยังจังต้องเอาให้แน่นขนาดนี้นะครับตอนขุดคลองขุดหยังมันจะเห็นงานง่ายนะครับผมถามว่าขี่ล้มหลวมก็ขี่ได้แต่ว่าเราจะต้องเกร็งตอนเห็นงานมันจะเก่งนะครับผมเก่งจักหน่อยหนึ่งบุ้งกีหนึ่งจุดสองครับบัลเริ่มมาเทิมเลย